สวัสดีครับผมแท็ป 140 G นะครับผม วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมรถใสผิวนะครับ รถใสผิวถนน ลาดยางนะถนนดำเรานี่นะ ใสออกเปลี่ยนเป็นคอนกรีตนะครับผม เราก็ใสออกใส่รถ10 ล้อนะ รถ10 ล้อเราไปไว้ที่กองสต็อกนะครับผม เป็นรถใสผิวล้อแท็กนะ4 ล้อแท็กครับผม แต่แรงม้าเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับไม่ทราบข้อมูลจริงๆครับ ใช้คนคุมอยู่2 คนนะ ควบคุมระบบด้านบนคนหนึ่งแล้วก็ควบคุมการใส่ผิวด้านล่างคนหนึ่งนะ เสียงจะดังมากเลยนะ อีกคนจะคุมเกี่ยวกับ ตัวใสผิวนะด้านล่างนะ อีกคนจะคุม ประคองรถด้านบนครับ พอแล้วครับ ฝาท้ายรั่วฮะ ฝานกแก้ว ล็อกอยู่ข้างเดียวฮะอีกสองฝั่งไม่ล็อกครับน่าจะเป็นฝาท้ายน่าจะปิดนะ พอก่อนครับเดี๋ยวร่วงครับ ยางของเราหนานะ ยางเดิมที่เขาเทไว้น่าจะ25 เซนได้นะครับเนี่ย ถ้า25 เซนได้แล้วครับ กัดยาวเลยนะครับ ปิดถนนให้รถวิ่งบนสะพานแล้วนะ ปิดถนนให้รถวิ่งบนสะพาน ฝั่งโน้นก็จะเคลียร์พื้นที่แล้วครับเคลียร์พื้นที่เคลียร์ยางเคลียร์ คอนกรีตออกนะของเดิมนะเราจะเทใหม่นะของเดิมเราต้องจอยนะ จอยต่อจอยเราต้องรื้อออกครับผม ทำไมฮะ นะครับอีกคนจะควบคุมอยู่ด้านล่างนะ เสียงดังฟังชัดครับ กัดเร็วกัดไวมากครับกัดแป๊บเดียวเต็มแล้ว ใส่10 ล้อแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว หนา ยางมันหนาเนาะ เต็มแล้วครับแป๊บเดียวครับผม ใส่แป๊บเดียวก็เต็มแล้ว กัดยาวเลยนะครับ จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แท็ป 140G ด้วยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ